สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะพาทุกๆคนไปเที่ยว แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงรายนะคะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นคาเฟ่ค่ะ ชื่อว่าลลิตาคาเฟ่นะคะ ฟังดูชื่อมันเหมือนธรรมดามากนะคะ แต่แต่ดูในรูปนะคะ ดูใน ที่เขาแบบโฆษณาเหมือนว่าจะไม่ธรรมดานะคะ ก็เลย วันนี้ก็เลยว่าจะ ไปลองดูนะคะ ไป ไปดูว่าที่เขาโฆษณาว่าสวยสวยเขาบอกว่าเป็นคล้ายๆสวนหิมพานต์เลยนะคะ หิมพานต์ เชียงรายมีสวนหิมพานต์จริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ เราจะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพิสูจน์นะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน ไป เที่ยวชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงรายนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ลลิตาคาเฟ่นี่แหละค่ะ ค่าเข้าชมสวนนะคะ ผู้ใหญ่สี่สิบ ไอ้ผู้ใหญ่หกสิบเด็กสี่สิบนะคะ ค่าเข้าชมสวนนะคะ นี่นะคะ เปิดบริการ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสามทุ่มนะคะ บรรยากาศด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ นี่
หกสิบบาทค่ะ สักครู่นะคะ เงินทอนสี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ
ใบเสร็จสามารถใช้แลกเป็นเครื่องดื่มและอาหารได้เต็มจำนวนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ คือว่า แทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> โอ้ย ควันจะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> คือ คือแบบว่าอยู่ในสวนอุทยานเหรอคะ เดี๋ยวเขาอ่านว่าอะไร เอ้ย เขาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวไปอ่านก่อน ทางร้านขอความกรุณาไม่จับดอกไม้และเหยียบ มอสบนก้อนหินนะคะ เขาห้ามเหยียบนะคะ เดี๋ยวชมไปด้วยกันนะคะ ชมไปแบบมืดๆอย่างนี้แหละนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ควันนะคะ มอส นี่ค่ะ มอส มอสเต็มเลยนะคะ <laughs> โอ้โห ก็สวยอยู่นะคะ สวยอยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ อ่า อยู่ติดกับวัดห้วยปลากั้งเลยนะคะ ที่นี่นะคะ คือใกล้เคียงกันมากค่ะ ใกล้กันมากนะคะ อยู่ใกล้กันมาก ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สีม่วง ให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยงามค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมานี่ค่ะ ดูดอกไม้สวยค่ะ คิดว่าตรง เอ่อ น้ำตกนะคะ ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วนะคะ เป็นไฮไลท์ของ เอ่อ ลลิตาคาเฟ่นี่แหละนะคะ คิดว่าตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นไฮไลท์ของเขานะคะ นี่ น้ำตกสูงๆนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปใกล้ๆนะคะ คนเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีทั้งละอองน้ำนะคะ อ่า ละอองน้ำ แล้วก็มีไดรไอซ์ด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นบรรยากาศแบบนี้ นี่ค่ะ น้ำตก เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปให้ได้ใกล้ที่สุดนะคะ อ่า เพราะว่าเขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ น้ำตกค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ มีต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ร้านนะคะ เขาให้นั่ง เอ่อ อะไรนะ เครื่อง เครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูข้างล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสำรวจข้างล่างก่อนนะคะ อ่า ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะคะ โล่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็จะประดับดอกไม้นะคะ มีเห็ดด้วยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เห็ดนะคะ รูปปั้นเห็ด ใช่เห็ดจริงๆนะคะ รูปปั้นเห็ดค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ นู่นข้างบน เดี๋ยวเราดูข้างล่างกันก่อนนะคะ ว่าข้างล่างมีอะไรบ้างเอ่ย นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ควันเยอะเกินไปหรือเปล่า มองแทบไม่เห็นอะไรเลย เนาะ เพื่อนๆว่าไหมคะ ดูนะคะ นี่บรรยากาศ น้ำตกนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้นะคะ น้ำตกสูงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอก ใกล้ๆน้ำตกสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ถ่ายรูปไปนะคะ คือสูงมาก นี่นะคะ น้ำตก นี่ค่ะ ก็นักท่องเที่ยว นะคะ ก็ถ่ายรูปกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอดูมุมนี้สักหน่อยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามันสวยค่ะ มันสวยแล้วมันก็ใหญ่พอสมควรนะคะ นี่แหละค่ะ ได้ข่าวแว่วๆมานะคะ ไม่ไม่แน่ใจในว่าเท็จจริงแค่ไหนนะคะ เขาบอกว่าลงทุนไปประมาณ สามสิบ ล้านนะคะ ไม่มั่นใจนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะสวยงามประมาณนี้แหละนะคะ
เมื่อเราเข้ามาสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ มีความรู้สึกว่าเสื้อเปียกนะคะ เสื้อแบบไม่ถึงขนาดเปียกค่ะ แบบชื้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นกับเด็กไม่น่าจะเหมาะนะคะ เด็กเล็กอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ไม่น่าเหมาะนะคะ เพราะว่ามันชื้นเกินไปนะคะ
ก็มีทั้งไดรไอซ์แล้วก็มีทั้งน้ำพุน้ำล้น แล้วก็มีน้ำแบบ อ่าฉีดเป็นแบบละอองนะคะ ก็ทำให้พื้นที่ชุ่มเย็นไปหมดเลยนะคะ เปียกด้วยค่ะทางเดินเปียก
ขึ้นมาดูข้างบนกันนะคะ ว่าข้างบน เป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านบนนะคะ ไม่จับดอกไม้และเหยียบมอสนะคะ ก็ไม่ให้จับนะคะ ให้ดูเฉยๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ ลงไปดีกว่านะคะ ยังหาที่ซื้อกาแฟไม่เจอเลยนะคะ <laughs> อาหารเครื่องดื่มเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย นะคะ เจอแต่ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวไปเดินเดินไปหาก่อนนะคะ ว่าเขาขายอยู่ตรงไหนนะคะ เครื่องดื่มเครื่องดื่มนะคะ เขาขายอยู่ตรงไหนกันอ๋อ ชั้นล่างค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาขายอยู่ชั้นล่างนะคะ เราจะนั่งชั้นล่างก็ได้ นั่งชั้นบนก็ได้นะคะ อ่า นี่ชั้นบนนะคะ มีสองชั้น ขายชั้นล่าง ขึ้นไปข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะคะ ไป เสียวลื่น ถ้าเด็กๆมานะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนี่ ค่อนข้างลำบากนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันมันเปียกอะ่ะ มันชื้นนะคะ กลัวเขาลื่นนะคะ มอสเต็มเลย นะคะ วิวสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดินชมไปนะคะ รู้สึกว่าบ้านจะมีอยู่หนึ่งหลัง นะคะ หนึ่งหลังตรงนู้นนะคะ แล้วก็ด้านหลัง นะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีก มีทั้งหมด เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่หลัง มีบ้านสี่หลังนะคะ อ่า ที่เป็น เอ่อ เหมือนประมาณร้านกาแฟนั่นแหละค่ะ แต่เขาว่าเรียกว่าเป็นบ้านแล้วกันนะคะ เพราะว่า มันหลังใหญ่นะคะ <laughs> มันไม่เหมือนร้านกาแฟนะคะ มันเป็นเหมือนบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยงาม ร่มรื่นนะคะ ดอกไม้สวยมาก นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมีแต่สีนี้เนาะ มีสีชมพูนะคะ แล้วก็มี สีอะไรเนี่ย เหลืองหรือโอรสก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ดูเอาเองค่ะ มันสีอะไร <laughs> นี่มีร่มนะคะ มีจ้องเจ้า อันนั้นเป็นห้องจ้องเจ้า <laughs> คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เยอะด้วยนะคะ เนี่ยเป็นมุมทางออกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โดยรวม นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันดีกว่า ไป เราไปลองดูกาแฟกันนะคะ มี อ่า ค่าเข้าหกสิบบาท เขาบอกว่า เอาไปซื้อเครื่องดื่มได้เต็มจำนวนเลยนะคะ อาจจะต้องเพิ่มเงินนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน